เข้าสู่โดดสุดท้ายครับผมคุณผู้ชมครับประจำรายการนี้ทุกคน วันนี้คือโดดสุดท้ายแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอดูรอติดตามครับผมนะสำหรับประมาณสัปดาห์หน้าทุกคนครับจะเป็นรอบของ final นะครับ อ่ะมาคุณผู้ชม เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อนิดนึงนะคุณผู้ชมครับวันนี้ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตดูตารางคะแนนเกมล่าสุดก่อนครับผมนะตอนนี้แสบนำอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด คะแนนทุกคนครับแล้วก็อันดับที่สองเนี่ยเป็น Attack All Round ครับผมนะ แปดสิบหก นะครับแล้วก็ เอวิด้าอันดับที่สามครับผมนะมี โฟร์ อาร์ ครับผมมี On Top แล้วก็มี Just Academy ครับเดี๋ยววันนี้จบโดดนี้เราจะได้รู้แล้วนะครับผมว่าทีมไหนจะได้เข้ารอบบ้างนะสำหรับ สิบสอง ทีมครับย้ำอีกครั้งหลังจากจบรายการนี้ทุกคนครับผมนะจะมีอีกหนึ่งรายการครับผมนะที่ทีม Falcon เนี่ยมีการแข่งขันทุกคนครับในระหว่างที่คุณผู้ชมดูคลิปนี้อยู่นะครับคุณผู้ชมครับมันก็น่าจะใกล้ถึงวันแล้วล่ะนะครับยังไงก็เดี๋ยวมีรายการดูรายการที่จบปุ๊บรายการนั้นเดี๋ยวพันลงต่อให้เลยนะครับ ตามนั้นตามนั้นเลยนะคุณผู้ชมครับ ใครที่แบบเอ้ยเหงาอยากพูดคุยพี่ตันมี stream สดทุกวันครับผมนะ stream ที่ช่อง Nagstv ธรรมดาทุกคนครับเป็นช่องหลักนะครับแต่ stream เกมอื่นนะนะครับไม่ใช่เกม Free Fire นะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมนะคุณผู้ชมครับเผื่อแบบใครเล่นเกมฟุตบอลใครชอบดูบอลอะไรเงี้ยเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่ามาถามเรื่อง Free Fire ก็ได้ทุกคน นะครับตอบได้หมดนะไม่ได้ว่าอะไรนะครับ อ่ะมาดูฟอร์มกันทุกคนครับอ่าวันนี้ Attack All Round ได้เป็นแชมป์หนึ่งใช่ไหม นะครับมี Attack All Round มีทางด้านของ On Top นะครับมีแสบครับเอวิด้าแล้วก็ Just Academy นะครับ เมื่อกี้จัดคือยิงไปเท่าไหร่ยี่สิบห้าหรอ นะครับยังเดือดเลยครับ อ่ะโดดสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวรอบ final เนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นแบบสองโดดในคลิปหนึ่ง นะครับก็ตัวนี้รอบนี้ดูไปก่อนนะอยากละคลิปไปก่อนคุณผู้ชม นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใน YouTube พี่ซันลงได้เนี่ยจะทยอยลงแบบสองคลิปสองคลิปต่อวันนะ แต่ในเพจก็เดี๋ยวดูไปก่อนนะครับแต่ใครดูในเพจอ่ะน่าจะได้เปรียบเพราะว่า รายการที่จะมาถึงอ่ะนะครับพี่ซันไม่แน่ใจว่าจะลงแบบทันกันหรือเปล่านะถ้าไม่ทันเนี่ยในเพจน่าจะลงก่อนเพื่อน นะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะได้เปรียบเรื่องนี้อยู่เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับ อาจจะมี delay เล็กน้อยทุกคนนะครับเพราะช่องมันเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถึงวันนั้นอะช่องมันน่าจะกลับมาพอดีอ่ะ นะครับยังไงก็ ขออภัยขออภัยนะ แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะว่าที่แบบลงคลิปไม่ได้เป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวรอใกล้ถึงวันสัปดาห์หน้าก็น่าจะรู้ผลแล้ว นะครับว่าที่มันลงไม่ได้มีปัญหาอะไรยังไงก็เดี๋ยวเขาน่าจะแจ้งแล้วนะครับ เราฮันเตอร์ดึงทางด้านของสมิธขึ้นมาก่อนนะครับผมฝั่งนี้ครับฟุกี้ฟุกี้พยายามเจาะทางด้านของอ่าน่าจะเป็นปราซ่านะครับ แล้วโดนตัดไปก่อนโดยโนวาเอาแล้วครับผมดอมมี่อยู่ด้านบนครับฝั่งนี้กับลูกซองยาวของเขา ยิงไปฟุกี้โดนตัดอีกหนึ่งเหมือนปราซ่าจะดีกว่าครับสำหรับไฟท์นี้ครับ โอ้แล้วหายไปแล้วหนึ่งทีมคุณผู้ชมครับ แล้วนัวมาฝั่งนี้ทีมน็อกรีดิวส์ครับผมนะเพื่อนไม่อยู่อย่างนี้ไม่รอดครับผมจบอันดับที่สิบเอ็ดไปเลยครับสำหรับทางด้านของเจ้าอาร์มครับ โอ้แล้วเหมือนมีจัสคาเดมี่มาแจมแต่มาแค่สองคนจะพอหรือเปล่านะครับเขาอยู่กันสี่คนนะสำหรับจัสคาเดมี่ครับ
การสเกลดูเชิงไปก่อนครับ
ดูชงดูเชิงนึกว่าดูใจ
โอเคฉันกดอัดแล้วนะ หรือว่ายังไม่กดอัดตกใจนะครับ
ไล่มาด้วย
ไล่ด้วยเหรอ
ไล่แรงจัดเลยนะ
อุตมาแค่สองคนน่าจะทำอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่ครับสำหรับจัสคาเดมี่ครับแล้วฝั่งนู้นแคสเปอร์น็อกทางด้านของโบ๊ทแปดสิบห้าแล้วก็เก็บงานไปครับผมนะสมิธได้หน้าของมีฮอกเหมือนกันครับ โอ้แล้ววาร์ปมาครับผมนะแล้วเปิดน็อกอย่างนี้พี่ว่าจัดเอาแน่ครับคุณผู้ชม เอาล่ะครับเข้ามาสามคนแล้วก็น็อกแล้วก็เก็บงานไม่ได้ครับผมแล้วกระโดดมาโอ้โหเดือดเกินนะสำหรับจัสคาเดมี่ครับผมนะฝั่งนู้นแข่งของเราก็ยิงเหมือนกันครับแล้วบุญเจ็บโดนสวนคือล่วงเหมือนกันนะ เอาละครับสามชนสามฝั่งนี้ครับแล้วจัดเสียไปอีกหนึ่งน็อกครับผมปาซ่าเหมือนจะรับดีกว่าหรือเปล่าฝั่งนี้แล้วเสียไปอีกหนึ่งน็อกคนสุดท้ายครับผมสองต่อหนึ่งเฉยครับ คลาดีพลิกคุณผู้ชมครับ
ออกจากเกมไปหรือเปล่า
เหลือนิวกามิคนสุดท้ายครับผมนะสำหรับฝั่งนี้ครับแล้วเหมือนมีชุบเพื่อนขึ้นมาแล้วฮะเป็นซิริอัสครับผม แล้วสัญญาดึงทางด้านของบุญเจมกับเพื่อนก่อนครับแล้วฝั่งนี้ปล่อยให้ชุบจะดีหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวเยียไหลเข้ามายิงนิวกามิพยายามเจาะเจาะเจาะแล้วอย่างนี้เหมือนจะเรียบร้อยครับผม น่าจะเหลือแค่ซีริอัสคนเดียวครับที่เพิ่งชุบขึ้นมาฮะสำหรับจัสคาเดมี่ครับ อันที่จริงพี่ตันคิดว่าเปิดสวยแล้วนะ แต่เหมือนเข้าไม่พร้อมกันครับ
ใจคอนะ
คือเขาอยู่สามคนน่ะนะครับเขาคนน้อยกว่าก็จริงนะแต่จัสคาเดมี่เขาเลือกที่จะเข้าทีละคนไปน็อกดาวน์ทีละคนทีละคนครับสุดท้ายโดนสิครับรออะไรฮะ
พลาดไปเลยตรงนี้เซโร่
โรตัดกลับมาฝั่งนี้เป็นทางด้านของซีโร่คัมแบ็กกับทางด้านของเอวิด้านะครับ โอ้แล้วโดนไปอีกหนึ่งครับผมเป็นชัตอัพครับผมที่ปาหน้าของแฟตฟิตไปก่อนครับแล้วโคล่าโดนยิงฟรีจากชัตอัพนะครับฝั่งนี้ยังไงรูดไปหายเลยครับสำหรับโคล่าครับผม
ที่สามารถยิงน็อก
ซีโร่คัมแบ็กครับน่าจะเหลือไม่กี่คนแล้วครับคนสองคนประมาณนี้ครับแล้ววาร์ปมาเอาสุดครับสำหรับด้านของชัตอัพปาดหัวไปคมๆอีกหนึ่งคนแล้วสุดท้ายโดนสวนโดยรูเดียสครับผม
สเต็ปเป็นแนว
โอ้จะถือว่าซับเพื่อนดีเหมือนกันนะสำหรับรูเดียสครับฝั่งนี้
หลายทีมนี่วนเวียนกันอยู่สเต็ปเดิมเลยนะครับผม
กำลังจะหกนาทีทุกคนครับผมนะตอนนี้หายไปแล้วสองทีมคุณผู้ชมครับรายการนี้ดีอย่างคือมันยิงมันเว้ย นะครับถึงชื่อชั้นมันจะมีแบบไม่กี่ทีมนะมีแค่แบบแอคแท็กออรามีจัสมีอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนคิดว่าไม่เกิน สี่ห้า ทีม นะครับแต่รายการนี้มันยิงกันเดือดแล้วมันชุบกันไวครับ
คริสตัลลีเจนเองก็ได้มา
มันก็เลยแบบทำให้แบบมันสนุกต่อเนื่องนะทุกคน
ต้นเกมก็หน้ามืดเหมือนกันแต่ว่าแลกมา
แล้วพี่ซันบอกตรงๆนะถ้าแบบไม่มี Attack All Round เนี่ย พี่ซันไม่ดูนะเว้ยรายการเนี้ย
ที่ดีกว่าแล้วก็
นะครับเพราะว่าทีมอื่นมันก็แบบไม่ไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่นะแต่โชคดีที่ยังมี Attack All Round นะ เราก็เลยแบบได้นั่งดูกันจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันมันมันจริงทุกคนดูสนุกอ่ะพี่ซันคิดว่าดูได้นะ
แล้วเหมือนจะโดนเคลียร์
นะครับแต่หลายๆคนก็เชียร์ทีมที่ตัวเองเชียร์ก็เข้าใจนะแต่อย่างพี่อย่างเงี้ยเราเชียร์ทีมฟอลคอนนะ
ขึ้นมาครับ
เออแต่พอมาดูจริงมันก็สนุกดีครับมันมันงัดกันยับเหมือนกัน แล้วมันชุบกันเร็วนะครับสำหรับรายการนี้ครับ
เดี๋ยวบุญเจ เจมเองก็ไปไล่กับแฟนมาด้วยครับสองสกัดเจอกันแล้วครับจาก
elim แบบเยอะมากครับ แต่ต้องรอดูรอบชิงนะรอบ
แฟน
grand final ครับว่าจะเดือดสมชื่อหรือเปล่านะฮะ
ต่อเนื่องเฮ้ยหา position กันเร็วมากนะสำหรับคริสตัลลีเจน
พอตัดออกหกทีมเหลือสิบสองทีมเนี่ย
มีบางการเล่นคนเดียว
นะครับเป็นสิบสองทีมที่ดีสุดเนี่ยนะครับจะเดือดแบบนี้หรือ
เอาหมดหรือเปล่าคุณตัน
ยากอยู่นะ
เปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับ
ของตัว ซี ที แอล จีเอง
แล้ววงไปบ็อกซิ่งจิมฝั่งนู้นโอ้โห
ว่านับแอทแทกอเราทางฝั่งด้วยครับจากแมตช์
แอคแท็กออราวอยู่บนสุดวงไปล่างสุดทุกคนครับทางด้านของออนท็อปชุบขึ้นอ่าชุบขึ้นมาก่อนครับผม
แยกกันมากเรา เล่นแบบ ด้านหน้าคนเดียวคอยคุมตำแหน่งให้ข้างหลัง
ลิมิตเปิดน็อกอาร์มคุงครับเป็นทางด้านของคริสตัลเลเจนด์ครับที่โดนครับฝั่งนี้
นะครับ คนแรก เบคอน
หก elim ครับจาก Attack All Round ครับ
เมื่อกี้เห็นเหมือนเบคอนกำลังจะโดนลุม
แล้วไหลเข้ามายังไงเคโลโลน็อกดาวเบคอนไปแล้วก็เก็บงานมาฝั่งนี้เจ็ด
กำแพง อะไร
elim จาก Attack All Round เลยครับ
อีกคนครับ
แล้วเมโลดี้ครับผมนะเหมือนจะไหลไปชุบเพื่อนเรียบร้อยครับเมื่อกี้
รีบปิดรีบไปเพราะว่าวงหนีลงไปด้านล่าง แต่ระหว่างทางก็มีรอเยอะเหมือนกันส่วนคริสตัล
ต้องระวังนะครับฝั่งนี้ครับ พยายามเจาะเจาะเจาะแล้วลูดไปหายไม่หายตรงนี้ยังอยู่ครับคุณผู้ชม
แต่ยังไม่หมดนะเห็นคริสตัลเลเจนโดนยิง
นะครับยังไม่จบนะฮะสำหรับคริสตัลเลเจนด์ครับ
โดนยิงซ้ำไปนี่คือทีมเขายังเหลือคนหนึ่งเล่นต่อด้วย
โอ้แต่ตรงนี้เก้า elim นะคุณผู้ชม
นะครับและอ้าวเหมือนคริสตัลเลเจนก็จะไป
เก้า elim ไปแล้วครับสำหรับ Attack All Round ครับ Attack All Round ห่างจากแสบหนึ่งคะแนน
ครับ นอก ตัดมาตรงนี้ทีมว้าวว้าว
นะครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าแสบตอนนี้
เข้ามาเล่น
คะแนนเท่าไหร่ครับสำหรับ elim นะ
เลยแล้วรูดเข้ามาด้วยใบสัน
นะครับถ้าเกิดว่าไม่ถึงแปดถึงเก้าเนี่ยหรือถึงสิบเนี่ย
สามารถ เห็นรถคันนี้ทีไร
อย่างนี้โดน Attack All Round แซงแน่นอนครับแล้ววันนี้พี่ตันบอกเลยว่ามีร้อยแต้มแน่
เออ
ยืนขับเลยนะอันนี้
ๆนะครับณปัจจุบันตอนนี้ก็น่าจะประมาณเก้าสิบกว่าแล้วครับสำหรับ Attack All Round ครับ
วางไว้ตรงคันเร่ง
อ่า
เออ
และการนี้ข้อดีคือมันยิงเยอะคะแนนเป็นร้อยทุกคนหกโดดอะ
อาจจะเป็นเพราะมุมกล้องก็ได้เมื่อกี้นี้
เดือดเดือดเลยนะครับแปดนาทีผ่านครับผมคุณผู้ชมครับเอาครับ
ทำให้บิดเบี้ยวไปนิด
ครึ่งทางครับผมนะสำหรับโดดสุดท้ายประจำวันนี้ครับ
แล้วพาซ่ามุกมาเร็วมากนะครับตอนแรกนี่อยู่ไกลนะอยู่ไกลแบบนอกวงเลยพอปะทะเสร็จแล้วเนี่ยโฟกัสการเข้าวงมาเป็น
ครับ ก่อนเจ็ดสิบเก้านะครับ
มีโอกาสที่วงจะจบจะตุจะตุรัสสูงเหมือนกันนะ
<laughs> ทำไมเขาพูดกระตุกกระตักอย่างนั้นนะ
ดูจากพื้นที่ที่ยังเหลืออยู่ของของเมืองจากในวงนะ
เกรงว่าถ้าวงสี่แล้วออกมาเล่นในโซนที่โล่งเนี่ยอันตรายยิ่งกว่าเดิมซะอีก
ครับผม นี่ครับเก้า elim ครับ
ดูกันว่า
อ่าแล้วข้างหน้าจังหวะ move เจอออนท็อปแล้วมาริอัสล่วงเลยครับฝั่งนี้เป็นปูนก๊อตครับผมนะที่เก็บงานไปทุกคนครับสิบ
ฮอตครับ เอสใส่ แล้วจาก
elim แล้วนะ
นี้ครับ
สิบ elim เข้าไปแล้วครับคุณผู้ชมครับแล้วน็อกเอวิด้าต่อโอ้โหนี่มันคนละตี้นะฮะคุณผู้ชม
ติดสิบเอ็ดตัวเข้าไปแล้ว
สิบเอ็ด elim จาก Attack All Around ครับผม
ใช่ สังเกตได้เลยว่าหลายๆทีมเดินขอบวงกันหมด
นั่นแหละครับ เหมือนที่พี่พูดไปทุกคนนะครับ Attack All Around ถ้ามาตรฐานอย่างเงี้ยนะครับ
ข้างนอกเนี่ยพอเขา
ควรจะได้ที่หนึ่ง
แล้วมันดันชนะขึ้นมา
ทุกวันที่มีการแข่งขัน
สีนี่อยู่เพียบ
นะครับวันแรกนะครับวันอ่าวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
แค่ วงที่สองกำลังบีบ
ไม่ใช่วันเสาร์วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับได้มาแล้วใช่ไหม
ไปเก้านาทียังเหลืออยู่สิบ
นะครับแล้วก็
เป็นไปได้ยัง
วันเสาร์ไม่มีแข่งวันอาทิตย์วันนี้นะครับ
เยอะขนาดนี้เนี่ยแล้วแต้มยิงกันขนาดนี้ด้วยนะ
ที่จริงก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานแล้วก็เดี๋ยวไปรอดูรอบชิงนะฮะ
นี่ครับ
ว่าจะจบด้วยการเป็นแชมป์หรือเปล่า
จากบุญเจมเมื่อกี้นี้น่าจะเห็น
ต้องรอดูครับจัสไซมี่เพิ่งจะสาม elim นู่นครับแต่น่าจะเพียงพอนะ
แน่นอน
นะครับเพราะอาจัดเนี่ยเหมือนมีเจ็ดสิบคะแนนในวันแรกครับวันนี้ตอนนี้มีหกสิบกว่าก็หนึ่งร้อยสามสิบกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบละ
วาร์ปเข้าไป ทิ้งไปก่อน
นะครับ
ลาวากำลังเดินหาครับ
คิดว่าน่าจะเข้าอ่ะทุกคนนะ
ทีมว้าว ตัวกันแล้วกลับ
คิเซลเลเจนด์ซีโร่คัมแบ็กเจ้าอาร์มเนี่ยเนี่ยที่ดูคร่าวๆเนี่ยตกแน่นอนครับคุณผู้ชม
เปลี่ยนแล้วนะสำหรับว้ ครับเลี่ยงได้เลี่ยง
เดี๋ยวต้องไปรอดูครับหกทีมที่ร่วงเนี่ยจะมีใครบ้างฮะ
ใช่เหมือนจะว้าไปใส่ยูคามิครับเพราะว่า
กำลังจะสิบนาทีทุกคนครับเหลือสิบทีมครับผมนะสามสิบเจ็ดผู้รอดชีวิตครับผม
แต่ฟีดยังไม่ขึ้นน่าจะยังไม่มีสถานการณ์
เราโดดเข้าวงไปโดดเข้าวงไป
ขนาดนั้น
ตามเพื่อนต่อไปทำไมเขาดีเลยจังเลยคนนี้ อ๋อเขามาเอาจุดหรือโดดผิดไม่รู้เอาแล้วเพื่อนฝั่งนี้ครับ
แล้วจะเป็นอย่างไรดี
โดนยิงน็อกก่อน
จัสซามี่ยังไงบุญเจม
ขอยิงซ้ำ
บุญเจมเล่นอยู่ครับลาวาล่วงไปแล้วครับผมตรงนี้ครับน่าจะชุบเพื่อนขึ้นมาก่อนนะฮะ
ขออนุญาตดึงเพื่อนกลับมาครบสี่คนแล้วสำหรับฝั่งของ Just Academy Serious
ยังไงดีครับตรงนี้ครับฝั่งนู้นโนวาน็อกทางด้านของบรูเดียสไปก่อนนะบอลปาล์มครับน็อกทางด้านของอาร์มคุงครับแอคแท็กออราวอ้าวแล้วไปเก็บงานซัมมิตอีกแล้วฮะสำหรับเคโลโลครับผมอย่างนี้สิบสอง elim นะครับ
จะมาซ้ำตบพยายาม cover เอาไว้
พูดก็พูดนะคุณผู้ชมครับมีโอกาสยี่สิบนะเกมเนี้ย
เลยบูเจมยิงคมกว่าหรือเปล่า
นะครับฝั่งนู้นมันแบบ
ฝั่งของนิวคามิโดน
มันฟรีอ่ะไม่ได้คิดว่าถ้าเกิดว่าเข้าวงมาแล้วครับแล้วระเบิดตรงนี้กระโดดขึ้นมาก่อนโอ้โหเกือบไปด้วยครับผมแล้วนี้แปดสิบห้าชุบเพื่อนขึ้นมาก่อนครับแล้วตรงนี้เปิดหัวด้วยบุญเจมส์ครับผมนะวาวาเบ็กซ์แมนล่วงเลยครับ
ขึ้นมาจากข้างล่างครับ
คือนี้ภาพจำยังชัดเจน
โอ้โหอาครับเดี๋ยวต้องชุบกันก่อนครับ
ก่อนแล้วก็เหมือนจะดึงตัวเอง
เบ็กแมนครับล่วงเลยฮะเมื่อกี้นั่งเพลินๆไปหน่อยครับแล้วทีมมาเปลี่ยนเก้ายัดใส่ทางด้านของซีโร่ comeback ไปอีกหนึ่งครับ
แต่ฝั่งของ ซี ที
คิวเซลเดเจนครับถือว่า position ค่อนข้างสวยนะดักแบบได้ สอง สามตี้ฮะตรงนี้บุญเจมส์น็อกเบรกแมนอีกรอบนึงแล้วก็เก็บงานครับผมรอบนี้ชุบไม่ได้ครับเคโรโลน็อกดาวน์แล้วของเบคอนครับผมเจอคิวเซลเดเจนครับยังไม่จบนะสำหรับคู่นั้นครับ
อย่างประคองไฟอะไรก็ดี
โอ้โหเดือดเดือดเลยทุกครับตอนนี้หายไปอีกหนึ่งทีมแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าทีมไหนหายครับ
เป็นปัญหาในการ
ข้อเสียของรายการนี้ที่มันเจอก็คือมันไม่บอกว่าทีมไหนจบอันดับเท่าไหร่
เมื่อสักครู่
นะครับหวังว่ารอบ grand final เขาจะแก้นะคุณผู้ชมครับ
ฝั่งของจัสเองก็ยังไม่ได้เสียคนไป
ถ้าแก้คือจะดีมากเพราะถ้าเกิดว่าไม่แก้มันไม่รู้จริงๆอ่ะ
ฝ่ายแล้วไม่มีใครได้อะไร
นะครับคือจะมานั่งนับ kill feed ว่าใครจบเท่าไหร่มันโอ้โห
หนักเลย
มันเป็นไปไม่ได้ทุกคนครับเพราะว่าเกมนี้มันมีชุบมันมีอะไรไง
สู้ดีเก้าทีมสามสิบสี่คน
นะครับ
สามแล้วแบบนี้
มันแอบดูยากนิดนึงนะ
พุ่งไปแล้ว
ต้องดูว่ารอบ final เนี่ยจะมีหรือเปล่าทุกคนครับกำลังจะ สิบสองนาทีทุกคนครับตอนนี้เหลือ เก้า ทีมนะฮะจัสคาร์มี่เหลือ สาม คนกับ ห้า elim ของเขาทุกคนแล้วไหลมาเจอโฟอาร์มไม่ดีครับถ้ามุมอย่างเงี้ยโดนทั้งหน้าและหลังครับผมสำหรับจัสครับ
มาก่อนก็ลาวา
ด้านขวามีโฟอาร์มด้านซ้ายเนี่ยมีทางด้านของปาซ่าครับแล้วลาวาที่เพิ่งชุบขึ้นมาเลื่อนโลจัดในบ้านมีทางด้านของว้าวว้าวรออยู่แล้วด้วยแล้วน็อกอีกหนึ่งครับผมลาวาคนสุดท้ายครับจัสคาร์มี่ลาวาเข้าบ้านมาโดนแคสเปอร์รับน้องยิงไปครึ่งหลอดฝั่งนี้ จบไม่จบครับสำหรับจัสคาร์มี่ครับรอครับ elim ขึ้นเลย ตรงนี้เราจัดจบอันดับที่ เก้า ไปเลยครับแล้วเป็น triple kill ของแอตแทกอราวฝั่งนู้นครับ
เหมือนกันตอนนี้ค่อยๆไล่มา
มาดูครับว่าเกมนี้จะถึง ยี่สิบ หรือเปล่านะปัจจุบันถ้าเกิดว่าดูจาก elim นะพี่ตันคิดว่าน่าจะอันดับที่หนึ่งนะสำหรับแอตแทกเรานะปัจจุบันครับ
หรือเปล่าสำหรับเขา
เพราะโดดที่ห้าเนี่ยตามหลังแสบอยู่แค่คะแนนเดียวครับแต่เกมนี้ elim เยอะ
แปดทีมยี่สิบ
นะครับแสบนี่คือแทบไม่ได้ยิงเลยอะ
อยู่นอกวงตรงนี้มีโดนวง
นะครับไม่ได้ถึง สิบ elim นะสำหรับแสบแล้วเคโรโลเปิดหัวไปก่อนแล้วเก็บงานมา สิบหก elim จาก Attack All Round เลยครับคุณผู้ชมครับ
หายไปอีกหนึ่งทีมครับตอนนี้เหลือเจ็ดทีม
เอาละครับ ยี่สิบ elim ครับผมนะอยู่แค่เอื้อมครับคนเหลือตั้ง ยี่สิบสาม คนนะฮะ
เก็บแสบไปได้
ตัดทีมเดียวกันออกนะตอนนี้เหลือ ยี่สิบสองเลยครับ
เก้าซ้ำออกจากเกมไป โฟอาร์มเป็นอีกหนึ่งทีมที่
เหลือสิบแปดผู้รอดชีวิตครับมีโอกาสเก็บเพิ่มอีกเยอะครับ
ตอนนี้ครับบ้านทุกหลังเนี่ยกำลังจะโดนจองหมดแล้วนะ ถ้าดูดีๆเนี่ยสามหลังที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับมีออนท็อป
โอ้แต่เดี๋ยวต้องดูวงว่าวงบีบไปตรงไหนคุณผู้ชมครับแล้วข้างหลังมาแล้วลิมิตเก็บงานแสบโอ้โหตัดกันโดยตรงอย่างนี้ครับผมนะแสบนะครับ
ว้าวจากแคสเปอร์
แสบอยู่
น่าจะดีที่สุดอันดับที่สองนะ
แท็กออราว
เพราะอย่างเอวิด้าก็น่าจะไม่รอดแล้วใช่ไหมทุกคนครับเหลือหกทีมครับสิบเจ็ด
เกม
elim ไปแล้วครับ
เหมือนเปิดประตู เอฟ บี ไอ Open up
มาดูครับเกมเมื่อสักครู่เนี่ยยี่สิบห้า elim คุณผู้ชมครับเกมนี้มาดู Attack All Around กันครับผมแล้วเรามีคนขึ้นรถมีคนโซนครับผมแล้วสำหรับซีโร่คัมแบ็กครับผมแล้วตัดสินใจชาร์จโอ้เอาเลยครับออนท็อปโดนชาร์จครับผม
ใช่
สิบสามนาทีคุณผู้ชมครับตรงนี้ครับ
ต้องระวัง
มาริอัสครับผมตั้งรับกับเพื่อนอยู่ในบ้านครับซีโร่คัมแบ็กในชิดบ้านแล้วเรียบร้อยครับ
เอาแล้วและ รอจังหวะเลยครับรวมถึงวงเองก็ยังคงเป็นตัวแปรนะครับที่ยังไม่สามารถที่จะเดาได้ว่ากลาง
โอ้โห ต้องรอดูวงสุดท้ายจริงๆอ่ะคุณผู้ชมครับ
เปอร์นี่เหลืออยู่คนเดียวใช่ไหม
แต่พี่มั่นใจว่าน่าจะถึงยี่สิบ elim นะ
ไม่รู้จะไปอยู่บ้านไหนครับ
เพราะคนยังเหลืออีกเยอะคนเหลือสิบหกคนน่ะถ้าเกิดว่าตัดทีมตัวเองออกไปอ่ะ
เหมือนจะเห็นแล้วว่าท้ายรถมี
แล้วคือ position ของ Attack All Around คือยิงกดลงมาได้หมดเลยฮะ
มันก็โดดประตู
โอ้แล้วฝั่งนี้เขานัวกันอยู่นะฮะสำหรับทางด้านของซีโร่คัมแบ็กแล้วก็ออนท็อปนะครับคุณผู้ชมครับ
ฝั่งของแคสเปอร์ยื้อไป
โอ้แล้วเหมือนซีโร่คัมแบ็กจะไม่ดีครับผมนะ fight ตรงนี้ครับเหลือสองคนซะแล้วครับมีระเบิดดักมาฝั่งนี้สวนคืนโอ้ปาซ่าสิบสาม elim เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับอันนี้ก็ยิงเยอะนะครับผมนะเก็บโคล่าไปอีกหนึ่งเป็นสิบสี่ elim จากปราซ่าครับ
เสียหนึ่งคน
แล้วเหมือนมี grenade จาก Attack All Around มาเหมือนกันนะฮะอยู่ที่ว่า Attack All Around จะแจมหรือเปล่าครับเหลือห้าทีมคุณผู้ชมครับโดนนี้เราจำก๊อตน็อกคณะของนิวเยียไปก่อนครับผมนะแต่เหมือนจะยังซ้ำไม่ได้ครับผมฝั่งนี้ครับน่าจะมีการชุบขึ้นมาก่อนแล้วนิวเยียได้ได้ของไอซูกุเหมือนกันครับฝั่งนี้ไหลเข้ามาโอ้โหโทก้อนยัดไปเต็มหน้าเลยครับผมฝั่งนี้ครับออนท็อปเสียไปแล้วอีกหนึ่งครับ
อีลิมจาก
ปราซ่านี่คือมือที่สามทุกคนครับที่ไหลเข้ามาตรงนี้สิบเจ็ด elim จากปราซ่าเลยครับ
เล่นนี่มันคือสายแว้น
ตอนนี้เหมือน Attack All Around เอาชัวร์ครับคุณผู้ชมครับเหมือนเขาจะเอาชัวร์นะ
ความเร็วในการวิ่งก็เพิ่มขึ้นอีกเป็น
elim อาจจะไม่ได้เพิ่มไปกว่านี้เยอะเท่าไหร่นะครับคือยี่สิบแบบเล่นคิดว่ามีนะแต่ขั้นยี่สิบห้าเนี่ยไม่แน่ใจครับเพราะว่าเขาไม่บวกอ่ะ
อ่าถ้าสามารถ
เหมือนเขาจะรอเอาชัวร์มากกว่าครับสำหรับ Attack All Around นะแต่ก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องบวกหรอกทุกคนอันที่จริงอ่ะ
เออแต่อย่าอย่าไปใช้
นะครับที่เราพูดคือเราอยากดูเอามันไง
เล่นลูน่า
นะครับแต่ตามหลักมันก็ต้อง play safe ครับเอาอันดับไว้ก่อนไง
มันเร็วนะครับ
ใช่ไหม
ต้องมั่นใจถ้าจะเล่นบิวแบบนี้นะ
สิบห้านาทีด้วยครับอ่ะเหลือไม่ถึงสองนาทีละคุณผู้ชม
ทีมที่เหลืออยู่ตอนนี้สามทีม
โอ้โหแล้วกลายเป็นทางด้านของปาซ่านี่ยิงเยอะกว่าแล้วนะครับสิบเก้า elim ครับ
หลังคากับชั้นหนึ่ง
เฮ้ย
เป็นทีมพาซ่าที่น่าจะ
ปาซ่าตอนนี้คืออันดับหัวอันดับที่เจ็ดไกลอยู่ครับเพราะฉะนั้นแซงไม่ได้หรอกฮะ
ใครมาเบรก
โอ้แต่เอาไปเอามาคือเขายิงมากกว่า Attack All Around ไปแล้วครับ
น่าจะเห็นกัน
แล้วอีกหนึ่งทีมเนี่ยเป็นหน้าของโฟอาร์มสิบ elim ครับเอาครับดูจากวงตรงนี้อู่ปาซ่าแน่เลยครับเท่าจาก position ตรงนี้ครับแล้ว Attack All Around ตัดสินใจ regroup เฮ้ยอย่างนี้สวยครับ Attack All Around ครับผมได้มุมอย่างนี้ครับเพราะเขาจะไหลมาตัดกันเองอยู่แล้วเนี่ยฮะสำหรับทางด้านของโฟอาร์มกับปราซ่าครับ
มือกำมาแล้วครับเคโรโล
เอาละครับด้านขวาเนี่ยสิบเก้า elim ด้านซ้ายสิบเจ็ดครับผมนะตรงกลางสิบ elim โอ้โหเดือดเกินเกมเนี้ย
หนึ่งต่อสี่
นะครับสงครามคนยิงเยอะ
แบบเบิ้ลครับคืออะไรทำไมมันไม่ตีกันเองเลย
สิบเก้าสิบเจ็ดแล้วก็สิบ elim ด้วยกันนะฮะคุณผู้ชมครับ
ก็บอกให้เคาะฝั่งขวาด้วยฝั่งซ้ายก็เอาเฮ้ยแซวมาขอแซวคืนแล้วกัน
โอ้โหสามทีมนี่คือยิงรวมกันแบบเกินครึ่งห้องอะคุณ
แต่ยังไม่มีใครร่วงไปเลยครับตรงนี้ครับ
มาตรงนี้กลายเป็นแอคแท็กออราวได้
ผู้ชม แล้วไหลมาโอ้โหแอคแท็กออราว position ดีที่สุดครับผมตรงนี้ยี่สิบ elim ครับผมจากพาซ่าครับแล้วไหลเข้ามาในวงจากสุดท้ายโดนดักแน่ๆทุกคนเทโลโลน็อกดาวน์ไปลิมิตเก็บงานมาฝั่งนี้
แต่ตอนแรกเสียเปรียบแล้วเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วทีมไปเก้าเก็บปาพักไป คน
สิบแปด elim สิบเก้า elim ยี่สิบ elim จากแอคแท็กออราวและยังไม่จบครับผมอย่างนี้ ยี่สิบเอ็ด elim แชมป์จากแอคแท็กออราวสามสิบสามคะแนนตึงๆฮะ
ยี่สิบเอ็ด elim ครับนี่สวยงามมากจากการเสียสละ
โอ้โหเกือบร้อยสามสิบคะแนนครับแอคแท็กออราวครับ
ด้านนอกก่อนชาวบ้านเขาจากนั้นปล่อยให้คนที่อยู่ในบ้านออก
โอ้โหนี่ขนาด play safe นะคุณผู้ชมครับ
เองใช่
และเข้า
ตารางคะแนนครับผมนะสำหรับโดดสุดท้ายประจำ day สามทุกคนครับหนึ่งร้อยสิบเก้าคะแนนคุณผู้ชมครับ ครับผม กลายเป็นแสบคือไม่ถึงร้อยนะจากแบบทรงดีจัดๆทุกคนนะสำหรับแสบเท่ากับว่าแสบได้ประมาณ สี่ห้า คะแนนเองนะทุกคนครับแล้วก็นี่คือรายชื่อครับผมนะสำหรับสิบสองทีมที่ผ่านเข้ารอบทุกคนครับไม่รู้ว่ามีการคัดต่อหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวคิดว่าไม่ทุกคนครับอันดับที่หนึ่งครับผมนะ Attack All Round สองร้อยสี่สิบหกคะแนนครับ อย่างตึงอ่ะสองร้อยสี่สิบหกนะคุณผู้ชมครับเล่นไปทั้งหมดสิบสองโดดครับผมนะตกโดดละยี่สิบคะแนน กลมๆนู่นครับตกโดดละยี่สิบคะแนนเหมือนแบบเล่นทุกเกมอ่ะได้แชมป์พร้อมกับแปด elim อ่ะทุกเกมสิบสองเกมอ่ะ ไอ้ชี่อย่างเวอร์ อันดับสองเป็นแสบครับผมอันดับสามเป็น เจ วี ครับผมอันดับสี่เป็นพาซ่าครับผมนะมี พี ที Sport ครับ เอ วี ดี เอ็ม จี ไอ ที ครับผมนะ Just Academy ครับแล้วก็ โฟร์ Arm ใช่ไหมครับฝั่งตารางคะแนนฝั่งแรกทุกคนครับด้านขวาครับผมนะมี On Top ครับผมนะมีทางด้านของ Com Memory ครับแล้วก็วาววาวได้ไปว่ะ ส่วนทีมที่ตกรอบจะมี Zero เอช แอล เอ ครับผมนะมีหลวงพี่ครับผมนะมี Castle Legend ครับมีเจ้าอาร์มแล้วก็ Top Star ครับผมยังไงก็เอาใจช่วยครับผมนะคุณผู้ชมครับในรายการต่อไปนะส่วนด้านซ้ายแล้วก็อีกสามทีมนะครับด้านบนเนี่ยก็จะได้ไปต่อในรอบของ Grand Final นะครับดีใจด้วยครับผมยังไงรายการนี้สนุกนู่นนะผมนะระหว่างนี้ครับดูรายการนี้จบไปก่อนนู่นครับเดี๋ยวค่อยไปดูรายการใหญ่ของเรานะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Channel Nagstv ด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมครับ